สวัสดีครับ วันนี้สวนป่าอยู่กลางป่านะครับ บรรยากาศลมแห้งๆครับ ลมหนาวลมแห้งครับมื้อนี้อยู่ทางจังหวัดอำนาจเจริญครับ ก็เลยเข้ามาเบิ่งบรรยากาศอยู่ในป่าลองเบิ่งนะครับ ด้านนอกนะครับ บรรยากาศด้านนอกลมแห้งครับ แต่ถ้าเข้ามากลางป่าครับพี่น้องครับมิดอิงติ่งครับ เพราะว่าประโยชน์ของต้นไม้ครับถ้าเราปลูกไว้ในทิศทางนะครับเนาะ สมมุติว่าเรามีบ้านนะครับอยู่กลางพื้นที่นะครับเราปลูกเรือน ถ้าป่าเราอยู่ล้อมบ้านนะครับ แล้วก็ป่าอยู่ทางทิศเหนือนะครับเนาะ ป่าเหล่านี้ครับต้นไม้เหล่านี้ครับก็จะเป็น แนวต้านลม นะครับ แนวต้านลม เพราะว่าช่วงหน้าหนาวลมหนาวนี่ ลมแห้งอีหลีครับพี่น้อง ลมแห้งพัดนั่นพัดนี่หมุนเบิดนะครับ แต่ถ้ามีป่าต้านไว้ครับ นะมีต้นไม้มีป่าต้านไว้ นะครับ ความรุนแรงมันก็น้อยลง นะครับ แล้วก็เข้ามาอยู่ในป่าเนี่ยรู้สึกว่าอบอุ่นนะครับพี่น้องครับอุ่นเด้ นะยามหนาวนี่เป็นอุ่นๆนะครับ บ่ได้หนาวบ่ได้เย็นนะครับแต่ว่ายามร้อนครับ ยามร้อนๆหน้าร้อนครับเข้ามาในป่าผดเย็นนะครับพี่น้อง นะครับแต่ว่าถ้าเข้ามาหน้าหนาวนะครับเข้ามาในป่าผดอุ่นครับ <laughs> นะครับเนาะ อืม บรรยากาศดีๆครับอยู่กลางป่า นะครับ ป่าปลูก นี่แหละครับจึงสมกับว่าเป็นเป็นป่านะครับพี่น้อง อ่าถ้าเราปลูก แบบว่า ปลูกทีๆคืออย่างของผมนี่ครับมันก็จะเป็นป่าทึบๆแบบนี้แหละครับ นะสมใจเฮาที่อยากได้ป่าเนาะครับเนาะ นะความต้องการของแต่ละคนบ่คือกันนะครับ แต่ว่ามื้อนี้ผมเห็นประโยชน์ของมันอย่างหนึ่งครับโดยที่เฮาบ่ได้ อ่าก็บ่ได้อ่าตั้งใจว่าจะให้มันเป็นจั่งซี้เนาะครับเนาะแต่ว่า พอเห็นช่วงหน้าลมนะครับลมแห้งๆนี่ ทางนี้เป็นทางทิศเหนือนะครับพี่น้อง ทางนี้เป็นทางทิศเหนือเห็นบ่ครับลม ลมมันต้านมาพุ่นครับ เป็นทางทิศเหนือนะครับนี่ ลมมันจะเป็นลมทาง ตะวันออกเฉียงเหนือนะครับเนาะลมหนาวนะครับ บ่บ่ได้มาทางทิศเหนือโดยตรงจะมาจะเบี่ยงๆมาทางทิศตะวันออกหน่อยนึงนะครับ เป็นลมทิศ ลมตะวันออกเฉียงเหนือนะครับลมหนาว นะ ป่าผมก็อยู่ตรงนี้ครับเห็นไหมครับลมแห้งเลย ต้นไม้นะครับจะเป็นตัวต้านลม นะครับ บ้านอยู่ตรงนั้นนะครับนั่น บ้านอยู่ตรงนั้นนะครับ บ้านก็เป็นเถียงนาแหละครับ <laughs> เถียงนาเป็นบ้านบ้านเป็นเถียงนาครับอยู่ป่า ก็บ่ได้รับผลกระทบหยังครับพี่น้องครับอุ่นดีอบอุ่นดีเพราะว่ามีต้นไม้ อยู่ ต้านลมเอาไว้นะครับเนาะ นี่แหละครับคือประโยชน์ อ่าหลายๆคนผมบอกว่าห่วย ปลูกทีๆคือเจ้านี่ไม้เจ้าใหญ่บ่นะครับ อ่าเบิ่งเอาครับพี่น้องครับ มันก็โตอยู่เด้ล่ะครับ ใหญ่งามพร้อมเด้ นะครับพุ่น นะครับ ก็โตสมวัยเขาล่ะครับ บางคนนะครับเนาะก็ปลูกต้องการความสวยงามของระยะนะครับ เอ่อสวนป่าเนี่ยติดค้างเอาไว้อยู่ครับติดค้างอ่า อ่าในคลิปก่อนๆนะครับ ผม นำเสนอไปในข้อมูลตรงที่ว่าปลูกที่ๆนะครับมันก็จะเกิดผลแบบนี้นะครับแต่ว่าพื้นที่หนึ่งที่ผมไปเห็นเอาไว้ครับ เพิ่นปลูกระยะสวยงามครับระยะสามคูณสามเมตรนะครับ ตรงนั้นสวนป่ายังบ่ได้ ไปนำเสนอให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับจังใดก็รอใจอีกสักนิดนะครับ นะผมไปแน่นอนครับตรงนั้นสวยงามครับ บริบทการใช้งานของเพิ่นนะครับตรงนั้นเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมนะครับเป็นของวัดนะครับเนาะ ผมเกริ่นไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะไปถ่ายให้เบิ่ง ตรงนั้นเพิ่นจะเฮ็ดเป็นระยะนะครับประมาณสามคูณสามซึ่งมันเหมาะในการเอ่อเขาเอิ้นว่าใช้พื้นที่นะครับ แต่ของผมนี่มันที่ๆแบบนี้นะเฮาบ่ได้ อ่าคิดว่าจะเข้ามาใช้พื้นที่ข้างในเนาะครับเนาะแต่ว่า ปลูกเอาไว้ให้มันเป็นให้มันเป็นป่าให้มันฟื้นความอุดมสมบูรณ์ให้มันเป็นธรรมชาติของมัน นะครับส่วนต้นไม้ต้นใดที่เขา ที่เขาแข็งแรงที่เขาเก่งนะครับเขาก็จะเบียดกันขึ้น นะครับเฮาจังค่อยมาตัดสางแต่งเอาแต่ว่าสิ่งที่เฮาจะได้นี่ครับเห็นบ่ ต้นไม้ที่เขาเกิดขึ้นเฮาก็จะได้กิ่งกิ่งธรรมชาติแบบนี้ครับ อ่าที่เขาจะเหี่ยวแห้งไปเองนะครับนี่นี่ผมจะได้ฟื้นเอาเด้ครับนี่ นี่นี่มันเป็นกิ่งแห้งนะครับนี่ แห้งเองตามธรรมชาติครับต้นไม้ต้นนี้ เขาก็จะโตไปนะกิ่งเขาก็จะมี แห้ง นะครับ เขาก็จะได้ใช้ประโยชน์จากพวกนี้แหละครับเพราะว่าผมของผมนี่ปลูกเพื่อเพื่อการเป็นอยู่นะครับเนาะ ปลูกเพื่อการเป็นอยู่ให้พื้นที่มันเกิดประโยชน์แล้วก็ใช้ประโยชน์จาก จากต้นไม้นะครับเนาะ ใช้ประโยชน์จากกิ่งจากต้นไม้ คืออย่างต้นไม้ที่ล้มจังซี่แหละครับนี่ นี่ต้นไม้ที่ล้มนี่เขาก็จะ ผมก็บ่ทันได้เพิ่งตัดออกนะครับแต่ว่าจะมาตัดไปใช้งานครับนี่ไปเฮ็ดฟืนเฮ็ดหยัง นะมันก็จะมีต้นไม้ขึ้นนะครับถ้ามันล้ม นะเขาก็มาถมโคนนะครับต้นนี้ก็จะได้ต้นเป็นต้นไม้ต้นยืนต้นแบบแบบงามนะครับเนาะ นี่ครับ สรุปแล้วมันก็ขึ้นอยู่กับ บริบทการใช้งานนะครับเนาะ การใช้งานนะครับสำหรับคนที่จะปลูกเรื่อง ระยะนะครับ ขึ้นอยู่กับความชอบเลยครับบ่ผิดบ่ถูกครับบางคนเพิ่นก็ปลูก อ่าห่างๆเพิ่นว่าโอ้ยปลูกถี่ๆเสียเวลาเจ้าอ่าบ่ได้เนื้อไม้ดอกจังซี่นะครับเนาะ อ่าปลูกไปเฮ็ดหยังนะไม้ก็ลีบๆน้อยๆนะครับ ใหญ่อยู่เด้พี่น้อง <laughs> ต้นใหญ่ก็มีนะครับ <laughs> นะครับเนาะ เฮาอยากให้ต้นไม้มันอวบอ้วนนะครับ แน่นอนละเฮาต้อง เปิดทางให้เขาจักหน่อยนะครับเนาะมันเป็นธรรมดา นะกินหลายก็เติบโตหลาย แต่ตอนนี้นะครับเน้นให้เขาแบบเบียดกันขึ้นหาแสงก่อนครับ นี่ครับ ต้นที่เขาอยู่นอกกว่าหมู่ อ้วนบ่ครับ นี่ก็อ้วนงามอยู่เด้อล่ะนะครับเนาะพี่น้อง ปุ่นครับตันจื้อนะครับพี่น้อง <laughs> งามนะครับนี่ เป็นทรงพุ่มสวยนะครับต้นนี้ต้นนี้สวยที่สุดในในในแปลงนะครับ ต้นนี้งามที่สุดนะครับ ก็ยังไงเขาเป็นธรรมชาติแบบนี้แหละครับ คือจังไม้แดงจังซี่แหละครับพี่น้องอ่า ช่วงหน้าแล้งก็โอ้นะเหี่ยวแห้งไป นะครับ เจอหน้าฝนเขาก็โต นะ หน้าแล้งก็ชะงักนะฮอดหน้าฝนก็โตนะฮอดหน้าแล้งก็ชะงัก มันจะเป็นธรรมชาติของเขาครับสังเกตครับบาดนี้เขาจะได้หยังดีครับเขาจะได้ลายไม้นะครับ ลายไม้ที่อยู่ในพื้นที่แห้งแล้งนี่ครับพี่น้อง เคยได้ยินบ่ครับ ผมเคยได้ยินหลายๆคนอยู่เด้ครับเพิ่นว่า เนื้อไม้ในเขตแล้งนะครับ ในเขตพื้นที่แล้งนี่ครับ ไม้มันอาจจะโตช้านะครับแต่ว่าเนื้อไม้มันจะเป็นเนื้อลายนะครับลายไม้ที่อยู่ข้างในมันจะเป็นธรรมชาตินะครับ ลายไม้ที่เป็นธรรมชาติเนี่ยมันจะสวยงามแบบแบบตามบริบทของของพื้นที่แล้งนะครับเพราะว่ามันมันบ่ได้เติบโตวึบวึบวึบทีเดียวนะครับพี่น้อง มันจะแบบปีนี้ เติบโตขึ้นมาช่วงหน้าฝนเจอแล้งหยุดสต็อป <laughs> นะครับ บาดนี้เอ่อเจอหน้าฝนก็ค่อยๆเติบโตหน้าแล้งหยุดจังซี่นะครับเนาะ นะแต่ว่าเขาก็เติบโตไปเรื่อยๆนะครับแต่ว่าเพิ่นไปค่อยไปทีละนิดที่นี่ครับลายไม้มันจะเป็นแบบมีอ่า มีโตบ้างมีเล็กบ้างจังซี่เนาะครับเนาะมันจะเป็นลวดลายแบบ อุ้ยสวยงาม อ่าธรรมชาตินะครับเป็นเป็นธรรมชาติของเขา แล้วก็เนื้อไม้จะเป็นลักษณะของความแน่นแกร่งนะครับ เพราะมันใช้เวลา นะครับเนาะค่อยๆโต นะครับอันนี้อันนี้ก็เป็นข้อดีนะครับเป็นลักษณะเฉพาะของของไม้ที่อยู่ใน ในเขตแล้งเนาะครับเนาะ นะอันนี้ก็ผมได้ข้อมูลมาจากผู้เพิ่นมีประสบการณ์ก่อนนะผู้เพิ่นปลูกมาก่อนในเขตแล้งนะครับเนาะ เพิ่นบอกว่าเรื่องของเนื้อไม้ โดยเฉพาะไม้สักครับผมได้ข้อมูลมา เพิ่นว่าเขตนี่ปลูกอยู่ในเขตอีสานแถวอีสานใต้แถว พื้นที่แล้งๆนี่ครับ นะครับเนื้อไม้ดีครับเนื้อไม้แน่น นะครับเนาะลวดลายงาม นะครับเอา คนปลูกป่านะครับเนาะคนฮักป่า ก็บ่มีเรื่องราวหยังนำเสนอครับมีแต่เรื่องราวของป่า นะครับเนาะแล้วก็นำเสนอให้ผู้ที่ชื่นชอบเรื่องราวของป่าได้รับชม นะครับเนาะ เพราะว่า แต่ละคนที่ปลูกนะครับ ก็จะเป็นแบบว่า มักในแนวทางเดียวกันเนาะครับเนาะแล้วก็ต่างคนก็ต่างปลูกที่นี่ บางที่เนาะเราได้เห็น การเปลี่ยนไปของผู้อื่นการเปลี่ยนไปของเพื่อนๆที่เพิ่นปลูกคือกันจั่งซี้มันเฮ็ดให้เราแบบว่ามีจิตใจ ฮึกเหิมเนาะครับเนาะมีจิตใจแบบว่าโอ้ หมู่เพิ่นปลูกไปได้ถึงขนาดนั้นแล้วนะเราอยู่เฉยบ่ได้จั่งซี้นะครับถือว่าเป็นเรื่องที่แบบว่าเป็นการกระตุ้นกันนะครับเนาะ แล้วก็ได้แชร์แลกเปลี่ยนประสบการณ์กันครับ เพราะว่า สิ่งที่เกิดขึ้นในในแต่ละพื้นที่นะครับเนาะมันไม่เหมือนกันนะครับบางคนมีปัญหาแบบนั้นเกิดขึ้น บางที่มีปัญหาแบบนี้เกิดขึ้นเราก็เอามาแชร์แลกเปลี่ยนกัน บ่แน่เด้ครับบางที่นะครับ การเกิดปัญหาของอย่างเช่นมันเกิดปัญหาอยู่ที่ผมแล้วผมแก้ปัญหาได้ผมเอามานำเสนอ บางที่พี่น้องบางคนที่ปลูกอยู่กำลังเจอปัญหาอยู่ตรงนั้นอยู่พอดีนะครับบางที่อาจจะอ๋อเออทำแบบนี้อย่างนี้นะครับมันเกิดประโยชน์นะครับเนาะ นะการได้นำเสนอการได้แชร์กัน นะครับ ก็เป็นความสุขทางใจพร้อมนะครับเนาะพี่น้องได้อยู่ในป่าที่เฮาปลูก ป่ามันเกิดขึ้นมางามแล้วเฮาก็ได้นำเสนอให้พี่ๆน้องๆได้เบิ่งนำกัน นะครับ ท้ายนี้ครับฝากขอบคุณขอบคุณนะครับเด้อพี่น้องผู้เข้ามารับชมและก็ผู้เข้ามารับฟังเรื่องราวแบบนี้นะครับเนาะพี่น้องถ้าชื่นชอบก็กดไลค์ถูกใจถูกแชร์แชร์ให้เป็นกำลังใจในเด้อครับเด้อพี่น้อง นะครับก็พร้อมที่จะ เปิดรับข้อมูลและก็เรื่องราวของพี่ๆน้องๆนะครับเนาะนะเติบโตไปนำกันครับพี่น้องครับสายสายป่านำกันเนาะพี่น้องเนาะ นะครับเราจะปลูกป่าสร้างป่าเพื่อโลก นะครับเนาะเพื่อโลกเพื่อเรานะครับซอยกันครับพี่น้อง ท้ายนี้ครับสวนป่าจากลาไปก่อนครับนะคลิปหน้าครับคลิปหน้าครับ ติดตามมาไว้ด้วยครับเด้อพี่น้องครับเดี๋ยวผมจะไปที่นะครับ ป่าของ นะครับของวัดป่านะครับเนาะที่เพิ่นใส่ประโยชน์เกี่ยวกับเรื่องเล่าวของของการใช้พื้นที่นะครับเพื่อเป็นการเคลื่อนไหวอย่างคือพี่น้องนั่งปฏิบัติธรรมนะครับเนาะเป็นช่องไฟที่สวยมากนะครับงามอีหลีครับพี่น้องเดี๋ยวผมจะนำมาในคลิปหน้าครับพี่น้องนะครับท้ายนี้จากไปก่อนครับ นะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ